ครับทุกคน อยู่กับช่องเบงครับ ทุกคนนะครับ นี่ก็จะมาเล่นเกม Garena Free Fire แต่มัน ทุกคน ผมมาละ ในที่สุด ลงคลิปไม่ทีนะครับทุกคน ผมเป็นคนที่ลงคลิปหล่อเฟี้ยวมาก ขอโทษ ใครแอดมาบ้างนะ เพื่อนผม ผมจะมา RUKJS ร้อน ราชา ชา ชา ชาหล่อ ชา หอ หอ ราชา หล่อ ราชาอะไร นะครับทุกคน นั่นนะ ถ้าคนกด Subscribe คลิปนี้นะครับ ก็จะ อายุ JNM ดอกแขนน้องงำ เอ ที่ ออน ที่เที่ยวที่แล้ว อ๋อ ท่านผมไม่ออนอ่ะ อ๋อ โน RUKJNM JNM ซะด้วยทุกคน เต็มเดิมครับทุกคน แล้วทำไมผมต้องคนอะไร ลุงแหลง ทีม เดี๋ยว ของมันมีอะไรเยอะแยะเนี่ย วเต อีบา อีเว อีโว อีไทม์ทูไว อีไทม์ทูไว ไทม์ทูไว อีไทม์ทูโว ลุงตู่ 12 ลุงตู่ 121227 ทีเย ทีเย อีไทม์ทูโว อีไทม์ทูไว 3607 3607 3607 3607 2580 อ่ะ ไม่มีแล้วทุกคน ผมดวงแรง ทีเย ทีเย อีไทม์ทูโว อีไทม์ทูไว ไทม์ทูไว ทีเย ทีเย อี time to war อี time to I time to I โอเคทุกคน ขอหนึ่ง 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 โอ้โห บอกหนึ่งได้สอง บอกหนึ่งได้สอง แล้วจะเสร็จแล้วเหรอ เหลือ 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 ลืม เอา ขอหนึ่ง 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 ขอหนึ่งได้เยอะจัง นี่ได้มาแล้ว ปัง เรียบร้อย มันทุกคนดูเพื่อนผมนะ นี่ R U O K J N M นี่ ออฟไลน์ไปแล้ว แต่ชุดราชาโปครับทุกคน เวล 14 รหัสใหม่ของเพื่อนของผมนะครับ ว้ากัน อันนี้รหัสใหม่มาเลยนะครับทุกคน แต้ม 2,500 กู ของกู 1,000 ไป ทีมเลยครับทุกคน ทีเย ทุกคนถึงแรงไหนแล้วบอกผมหน่อย ผมหามาจากไหนอะ โอ้ ทุกคน 55 นี่ 55 อยู่นี่ นี่ ที่ผมวงอยู่เนี่ย 55 เรื่อง 55 ไม่ละ ผมชี้ให้ดูเลยแล้วกัน ไม่ต้องชี้แล้วครับทุกคน เย้ ทีเย อี time to war อี time to I time to I ครับ 30 พฤศจิกายนนี้ 1.18 ก็จะมาแล้วครับใน Minecraft แต่ผมไม่เล่นแล้ว บ้า หายไปแล้ว ผมเล่นไม่ได้แล้วครับทุกคน ไป ก่อนจะเปิดไมค์ครับ ไมค์นะ ที่ อู้ กำทองโคตรตึง โคตรตึง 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 สาม สอง หนึ่ง ป๊าบ ทีเย ทีเย อี time to อี time to I time to I RUOKJM M7 ผมหาครับ เขาจะลงที่ไหนครับทุกคน มาดูกัน แต่ที่นี่เขาเล่นรอแล้วกันนะ ผมต้องปุ่มมันแบบนี้ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ผิด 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 ขอโทษ นี่ครับทุกคน ชื่ออะไรกันบ้างดูสิ นี่ครับ มีคนนี้ คนนี้ คนนี้ ส่วนคนนี้ไม่ต้องนะ เอ้ย อันนี้ไม่เกี่ยว เออ ลงไหนอ่ะ โอ้ ลงโรงไฟฟ้าบาส อะไรวะ <laughs> เย้ เย้ อีท่าดีเพื่อน ไม่ได้ ลืมเอาตาล่าสังหารมาครับทุกคน แตก เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนไม่รู้ ไม่รู้ครับทุกคน ไป เมื่อกี้ เงียบไปไหน โอ้ย เพื่อน นั่น ตาย ตาย นั่น รอดเฉย เอาไม่รอดครับทุกคน ตาย ตายเรียบร้อย ว่า ไม่ตายครับ แหม แหม อย่าตาย มันเอะ สม เร่งรถครับทุกคนนะ ขอโทษ บางครั้งก็สุ่มเจอไอ้พวกไก่แบบเนี้ย ทุกคนขอโทษ รถหกเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยว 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 นี่ ใช้แอปนี้ เห็นไหม เพื่อนชาย โอ้ อยู่แรงแดง เพื่อนผม เพื่อนผมอยู่แรงแดง my god oh my god ตึงอะ ตึงอะ กูยังกระจอกเลย อะไรวะเนี่ย อะไรจัดอันดับ เพื่อ เพื่อ ไปครับทุกคน ไป เทีย อีทาม ปิดไมค์ไม่ทัน ดิ เทีย เทีย อีทามด้วย อีทามด้วย ทามด้วย จะว่า เพิ่งรู้ตัว เกมฮอตเช้ากับเขาเลยนะครับทุกคน มาครับ ครั้งแรกเขาก็โดนยิงแล้ว มาอีกทีไป
First blood.
เจอคนละ ปาดไปหนึ่งทีครับ ปาดครับ ไม่โดนครับ ปาดฮะ ไม่โดนครับ แต่เพื่อนปาด เพื่อนจัดการให้ครับ ปาด
Double kill.
ปัง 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 เอื้อ
Triple kill.
155 บาท ช่วยกันติดตามหน่อยนะ ไม่วิ่งอย่างนี้กับฉันได้ใช่ไหม ได้ ผมไม่เล่นดีเฟอร์แล้ว เดี๋ยวมันจะโดนผมจัดการ เขาอยู่อันดับ 1 ฉันอยู่อันดับ 2 เผลอๆ เจอ RUOKJMM โกหนึ่งหมด แต่ทำไมกันนะ เอาทุกคน ครั้งแรกก็เจอคนซ้อมมาแต่ไกลเลยแล้วเลย สับปืนไปหนึ่งที ชิบหายแล้ว ชิบหาย อ้าว มันยิงได้ไง อ๋อ มันอยู่บนนั้น อ๋อ กินน้ำ เฮ้ย มันมาช่วยกูอะ ช่วยหน่อยเพื่อน อ๋อ ไปละ ไม่สนเลยอ่ะ
Help me! Help me!
ยังมีเหมือนกันเพื่อน นี่คือเกมพิเศษ ดูดิ โคตร
First blood.
ตาย
Double kill.
ไอ้นี่มันซื้อกันดีสุด มันหล่อมาก มันไม่เสียงครับ เสียงเด็กข้างบ้านครับ ว้ายตายแล้ว ไม่มีครับ ไม่มีครับ ขอโทษทุกคน ล้อเล่น ยิง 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 เออ เออ หัวแตก หัวแตก อย่าดู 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 ตัวแตก มาแล้ว มาแล้ว กลัวไหมครับ กลัวไหมครับ กลัวแต่วงนี่นะครับ ปัญหามันอยู่ที่วงเออ ตอนนี้แก อุ้ย โอ้ย แกตายซะ กูเล่นตึงกว่ามันอีกนะเนี่ย เออ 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 ตายวง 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 น่ะ เรียบร้อย เขายังไม่ได้เลย ผมยังไม่ได้ โอ้ย ใครเชิญมา เดี๋ยว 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 ใครเชิญ โอเค RUKJMM โอเค ใช่ จะฟังยังไงนะ เปิดไมค์กันนะเนี่ย ว่าไง ฮะ ไม่ทัน ไอ้ตู้ โน่ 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 เฮ้ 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 ได้ยินไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยตู้ ไอ้โน่ จะดูสองคำสั่งไม่ได้เล่นด้วยเนี่ย อะไรวะเนี่ย ออกไปทำไม เฮ้ เอ๊ะ เรียบร้อย อายุ KJMM ไม่ได้เล่น เฮ้ย เบื่อมันเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ ไม่ช่วยเลย นี่แน่ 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 ช่วยกลัวแบบนี้ มีทาโน มีหกกล่อง ไม่ เปิดทีเดียว เรียบร้อย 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 ตาล่าสังหาร เต็มไปหมด ของกูตรงไหนวะ ลืมอ่านตรงนี้ ตาล่าสังหาร 24 ชั่วโมงก็มา โอ้โห 90 โอ้โห หนักเข้าไปใหญ่ มาลงแรงเลยนี่ก็ เสียงอะไรอะเนาะ อย่าบอกนะว่าออกอีกแล้วอะ ขอนะ อย่าออก